ดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ
ยายโน้ตละ
วันนี้
ใจกับทำเรื่องไหลไปดี
จะอัปเดต คุณตาจอคือนะคะวันนี้
โอ้โห
ว่าพ่อควานจะพาคุณตาจอคือไปไหนนะคะ วันนี้ ไม่มีคุณตาเดี๋ยวช่วงเย็นนะคุณตาเดี๋ยวช่วงเย็นนะ
น้อย
ช่วงเย็นเด้อคุณตาเด้อ
อาจารย์จามหมด
ช่วงเย็นนะคะ คุณตาก็ หาผลไม้นะคะ นี่คุณตาหาผลไม้นะคะนี่
ไปเบอร์ตัวสำนึกครับ รออยู่ละ
สวัสดีพ่อควาน
ครับผม
นี่นะคะฟานของคุณตาจอคือนะคะ ถ้าแม่แม่อยาก ถามพูดคุยกับ ควานจอคือก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร
เบอร์โทรมาไหม
ไปควานทำไมก็เบอร์โทรเจ้าของมังหวะเนาะ เพื่อก็อยากรู้เกี่ยวอะไรกับพี่พระ
063ครับผม
063นะคะ
360
360นะคะ
9201ครับ
9201นะคะ ช่วงนี้คุณตาจอคือก็ไม่มีหญ้านะคะแม่จ๋าแม่แม่ท่านใดอยาก เติมคะแนนหรือว่ายังไงนะคะ เติมคะแนนหรือว่ายังไงก็ติดต่อมาที่ ควานพ่อควานเองเลยนะคะ
บัวตองก็หมดแล้วครับ
<laughs> เออ นี่ คุณตาจอคือก็ช่วงนี้ยาก็หมดแล้วนะคะเมื่อวานแม่ควานก็ได้ไปเก็บยอดอ้อยนะคะ วันนี้ก็ว่าจะไปเก็บยอดอ้อยอีกนะคะ นี่ รู้สึกว่ากินดีมากเลยนะคะ ได้เอาให้คุณตาไหมเมื่อวานได้เอาให้คุณตาไหม
ให้ครับแบ่งกันกินครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บอีกนะคะ นี่เมื่อวานลองมาดูนะคะวัวก็กินดีนะคะวัวกินดีมากเลยนะคะ วันนี้จะเอาให้วัวด้วยนะคะ ตัดไว้เต็มเลย ตัดและเก็บตามเขาเลยนะคะ สวยเขียวด้วยนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องต่างคนก็ต่างดิ้นรนนะคะ ต่างดิ้นรนหายานะคะ ช่วงนี้หญ้าก็หาซื้อยากด้วยนะคะแม่ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะคะ ช่วงนี้แปลงหญ้าก็คือเขตสุรินทร์เราช้างเยอะแล้วน้ำไม่เพียงพอนะคะ น้ำไม่เพียงพอกับ แปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้าที่แม่ควานปลูกก็ไม่มีน้ำลดนะคะ ไม่มีน้ำลดก็ไม่เพียงพอนะคะ แม่ควานก็ไปซื้อไว้ก็ใกล้จะหมดเหมือนกันแล้วนะคะแม่จ๋า น่าจะตัดอีกไม่นานนะคะ นี่ไม่ตัดอีกไม่นานนะคะ
อะไรข่าว
คุณตานะคะ บางท่านว่าเห็นในรูปนะคะบางท่านเห็นในรูปว่าทำไมคุณตาผอมนะคะ ตอนนี้ถือว่าสภาพคุณตาดีขึ้นมากๆเลยนะคะแม่จะไม่ผอมมากนะคะไม่ผอมนะคะถือว่าเขาอ้วนขึ้นนะคะแต่ก่อนจะผอมกว่านี้อีกนะคุณตา แต่ก่อนจะผอมมากๆเลยนะคะทุกวันนี้ถือว่าอ้วนมากขึ้นแล้วนะคะเพราะจะได้ทั้งหัวอาหารบำรุงนะคะบำรุงทั้งหัวอาหารแล้วก็ผลไม้นะคะที่แม่ๆสนับสนุนมา แม่ควานก็มาแบ่งให้คุณตาได้ทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเย็นวันนี้นะคะได้เย็นวันนี้นะคะแม่จ๋าเย็นวันนี้นะคะจะมาไล่ที่คุณตานะคะนี่ มาไล่ที่คุณตาให้คุณตาได้ทานผลไม้เยอะๆนะคะ ทุกวันแม่ควานก็ไล่วันละ30ตะกร้าก็ไม่หมดนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้ จะรอลุ้นนะคะจะรอลุ้น แต่วันนี้ก็นัดกับแม่ด้วยนะคะช่วง 18-19 นะคะนัดกับแม่มีนัดกันนะคะนี่ ดูนะคุณตาจอคือจะเหลือบมองทีละนิดทีละหน่อยนะคะเหลือบมองว่า ดูเหมือนว่าจะเต้นใส่นะคะแม่จะเต้นใส่นะคะนี่ ตาจอคือนะคะนี่ คุณตาก็สวัสดีไม่เป็นนะคะคุณตาจอคือก็เป็นช้างตกงานนะคะเป็นช้างตกงานทั้งควานทั้งช้างนะคะคุณตาก็อายุเข้า50 ปีนะคะ ช่วงนี้ควานก็จะทำความสะอาด คอกของคุณตาจอคือนะคะ อากาศเย็นๆคุณตาจอคือก็จะตัวแข็งนะคะจะตัวแข็งเกร็งตัวสักหน่อยนะคะแม่เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ เส้นจะยึดนะคะ เส้นก็จะยึดนะคะ แต่คุณตานี่เล่นทั้งคืนนะคะ ไม่รู้ตีอะไรต่อตีอะไรนะคะโปะปะโปะปะทั้งคืนเลย ตีทั้งคืนนะคะคุณตา ถ้าแม่ๆท่านไหนอยากเติมคะแนนให้อยากสนับสนุนคะแนนให้กับพ่อควานได้ซื้อ หญ้า ซื้ออาหารให้กับคุณตาจอคือก็ติดต่อมาที่พ่อควานเลยนะคะติดต่อมาที่พ่อควานที่เขาได้แจ้งหมายเลขบัญชีไหมให้เขาแม่จ๋าที่เขาได้แจ้งเลขบัญชีไว้ให้นะคะ ก็เจ้าของควานช้างก็จะเป็น ชื่อนครสารงามนะคะ ดูนะคะเวลาคุณตาอ่อนแรงนะคะแม่จ๋านี่นะคะ เวลาขาคุณตาอ่อนแรงก็จะประมาณนี้นะคะอ่อนแรงนะคะเวลาเขาอ่อนแรงก็จะย่อขาแล้วจะพักขานะคะอ่อนแรงถือว่าขาก็อ่อนแรงค่ะ ต้นกล้วยเราก็ต้องตัดสั้นๆนะคะตัดสั้นๆนะคะให้คุณตาได้ทาน แคบอร่อยนะคะแม่จ๋า แต่ว่าของแข็งๆคุณตาก็จะกินยากหน่อยนะคะคุณตาก็จะกินยากนะคะนี่ นะคะ ช่วงนี้คุณตาก็จะคันหางตัวเองมากเลย ตีหางแรงมากๆเลยนะคะ แม่ตีหางนี่ดังเปาะโป๊ะโป๊ะโป๊ะตีแบบรุนแรงเลยนะคะ เราไปเจ๊เลยเซนไอนี่
อะไร
ไม่ใช่กูไงอะเนาะ
เดี๋ยวจะเจ็บอากี
ได้บนแอหนึ่งมอลงกรจั่ว
เจ๊ไม่รับ
ควานช้างก็พิการนะคะนี่ไม่ใช่ว่าพิการแต่ช้างเด้อนี่ควานช้างก็พิการนะคะนี่ ไม่รู้มันไปทำอะไรนักหนานะคะ พิการมาขานี่
ต้นมะม่วง
ถ้าเองไปขึ้นต้นมะขามตกอีกมันจะหาย เองตกแต่ต้นมะม่วงมันไม่หายหรอกเด้อเองไปต้องขึ้นต้นมะขามด้วยมันถึงจะหาย พอควานก็จะเดินขากระเพลกนะคะ ขากระเพลกปุกเบกปุกเบกมา
สู้ๆครับผม
ขนาดคุณตาเจ้าคือยังกระเพลกแล้ว ยังควานยังกระเพลกอีกนะคะนี่ แต่คุณตาโจคือเดินเร็วนะคะแม่จ๋าเห็นสภาพอย่างนี้แต่เดินนี่เร็วมากเลยนะคะพี่พลายบัวทองสู้ไม่ได้นะคะพี่พลายบัวทองยอมแพ้เลยนะคะ ถ้าเดินแข่งกับคุณตาจอคือยอมแพ้เลยนะคะนี่ ยอมแพ้ทุกฝีก้าวเลยนะคะ เพราะว่าคุณตาจอคือนี่เดินเร็วมากๆเลยนะคะ เร็วขั้นว่าวิ่งเลยนะคะ แม่วิ่งเลยนะคะ ดูเขาเคี้ยวนะคะ แม่ เคี้ยวอาหารแต่ละคำต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ คุณตาจอคือไม่ละเอียดไม่ได้นะคะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียด เพราะว่าเป็นช้างชรานะคะ ช้างชราอายุ50 ปี เป็นช้างตกงานนะคะ เป็นช้างตกงานมาอยู่ที่สุรินทร์นี่น่าจะได้ถึง 7-8 เดือนแล้วนะคะ นี่น่าจะได้อยู่ประมาณนี้แล้วนะคะ เพราะมาช่วงพฤษภาหรือว่าไงนี่แหละไม่ผ่านถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่พฤษภาก็ พฤษภาเดือนไหนจำไม่ พฤษภาหรือเดือน อะไรจำไม่ได้นะคะนี่จำไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะอ่อนแรงขาด้านหลังนะคะ ช้างลากไม้จะอ่อนแรงขาด้านหลัง ด้านหลังทุกเชือกเลยนะคะ ทุกเชือกเลยนะคะอ่อนแรงขาด้านหลังทุกเชือกเลย บางท่านคอมเมนต์มาว่าทำไมปล่อยให้ผอมมากนะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นช้างมาจากเชียงใหม่นะคะผอมมาจากนู่นนะคะ เราก็มาฟื้นฟูสภาพเอานะคะแม่จ๋ามาฟื้นฟูสภาพ เราต้อง คุณตาเจ้าคือมาอยู่นี่ก็ถือว่าฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เยอะนะคะ แต่ก่อนลูกตาของคุณตาเจ้าคือจะทะลักออกมานะคะแม่จ๋า จะทะลักออกมาเหมือนเยลลี่ลูกตานะคะ ถือว่าทุกวันคุณตาสภาพดีมากนะคะ แต่ก่อนมาใหม่ๆเนี่ยโห ซี่โครงนับได้เลยนะคะแม่จ๋าซี่โครงนับได้เลยนะคะ ลูกตาก็จะทะลักออกมานะคะ จะทะลักออกมา มาอยู่นี่ได้ประมาณ 5-6-7 เดือนนะคะ 7-8 เดือนนี่ก็ สภาพดีนะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ คุณตาก็จะได้หัวหารด้วยนะคะบำรุงร่างกายนะคะบำรุงร่างกายหัวหารนะคะ มีแม่ๆสนับสนุนมาให้ทานนะคะ แล้วก็ได้กินผลไม้พวกกล้วยพวกเนี้ยค่ะ พวกกล้วย สิ่งที่คุณตาจอคือชอบที่สุดก็คือกล้วยนะคะ กล้วยคุณตาจอคือกินดีมากๆเลย ถ้าเป็นมันแก้วคุณตาจอคือไม่รับนะคะมันแก้วแม้แต่ลูกเดียวคุณตาจอคือก็ไม่รับนะคะ มันแก้ว คุณตาจอคือไม่ทานเลยนะคะ แตงโมยังทานอยู่นะคะ ยังทาน ตอนนี้สับปะรดคุณตาจอคือกับพี่พลายบัวทองก็หมดแล้วนะคะ
โอ้ยนะ
ตอนนี้
ได้อะไรอีก ไว้
หมดแล้ว กินให้อร่อยนะคะ คุณตา คุณตาบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ ช้างชราต้องกินของที่มีน้ำนะคะ กลืนง่ายเคี้ยวง่ายเหมือนคนแก่เรานะคะ ต้องได้ซดน้ำด้วยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สภาพของช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะคะแม่จ๋า ช่วงนี้เราก็ ให้เขากิน หาให้เขากินเต็มที่นะคะ แต่ว่าเขากินก็ช้างแก่ก็กินของแข็งไม่ได้นะคะแม่จ๋า กินของอาหารแข็งไม่ได้นะคะ ต้องเป็นอาหารอ่อนนะคะเพราะฟันก็ร่วงแล้วนะคะ ตอนนี้ฟันน่าจะเหลือซีกหนึ่งหรือยังไงนี่นะคะ เวลาเขาเคี้ยวผิดข้างอย่างนี้เขาก็เหมือนกับ จะติดคอนะคะแม่ วันนั้นกินอ้อยนะคะกินอ้อยไปติดคอตีที่พ่อควานล้วงออกทันนะคะ ล้วงออกทันนะคะ ได้เอาออกได้ทันค่ะงั้นโอ้ ติดคอแล้วแย่เลยนะคะนี่กว่าจะออกได้นะคะ เหมือนก้างปลาเลยนะคะ ติดเหมือนก้างปลาเลยนะคะนี่ ดูนะคะเวลาขาเขาอ่อนหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะพี่พลายบัวทอง โอ้คุณตาจอคือนะคะพอดีพูดผิดนะคะแม่ควานก็ <laughs> ถนัดกล้องไปทางด้านพี่พลายบัวทองก็จะพูดแต่พี่พลายบัวทองตลอดนะคะนี่ ถ้าแม่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะแม่จ๋าฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ